สวัสดีจ้า กุ้งนางจ้า
สวัสดีจ้าเอ๋ยย่องจ้า
มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเมืองวิธีการเฮ็ดขนมหันรังผึ้งเด้อค่ะ
อ่า
อ่าจะมีหยังแน่ค่ะ พี่น้อง
ไอ
มาเมืองเลยค่ะ
อันนี้แป้งข้าวเจ้าเด้อจ้าเด้อแป้งข้าวเจ้าครึ่งกิโล น้ำ
แล้วก็ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลสี่ขีด สี่ขีด ผงฟูช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะเฮา
โต๊ะ
อ่าแล้วก็คนคน
คนเข้ากัน
อ่าคนเข้ากันก่อน ใส่ไข่
เฮ็ดยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง
ใส่ไข่สองฟอง
มาค่ำก็เฮ็ดค่ำเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
นวด ใส่ถุงมือเลยอยู่
นวดเข้ากัน
เออนวดเข้ากัน
ขนมรังผึ้ง
แล้วก็ใส่ใบเตย
ใส่น้ำใบเตยสดๆ
อ่าน้ำใบเตย ห้าร้อยอหย่างเกาะเขาเอิ่นหยัง ห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะ
แม่นเลยอยู่
อืม
ใส่ไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวที่ให้
อืมใส่ไปเรื่อยๆ
นวดไปเรื่อยๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใบเตยก็คั่นไว้เด้อค่ะพี่น้องตำแล้วก็มาคั่นไว้ ใส่น้ำใบเตยเวลาเฮ็ดจะได้หอมค่ะใบเตยบ่ได้ใส่สีเด้อค่ะพี่น้อง น้ำใบเตยสดๆใบเตยก็อยู่ข้างหลังบ้านนี่ค่ะ
นวดนวดให้น้ำตาลมันแตกก่อนค่อยใส่น้ำใบเตยเรื่อยๆ ถ้าใส่หลายเดี๋ยวน้ำตาลมันสิบ่ แตกมันสินวดยาก แล้วก็ใส่น้ำโอ้ลืมใส่เกลือเอาเกลือมาแน่ จักหน่อย
เอาเกลือใส่น้ำ
อ่าอ่า อีกอีกนิดนึง
เนาะ
อ่าพอ
บ้านเอื้อยยงกับกุ้งนางเวลาเฮ็ดขนม หรือเฮ็ดของหวานหยังก็ซ่างค่ะพี่น้องต้องใส่เกลือนำเด้อค่ะ
อ่าใส่น้ำใบเตยออกมาอีก น้ำใบเตย
ใส่เกลือทุกครั้งค่ะเวลาเฮ็ดของหวานเฮ็ดขนม จะได้นัวแหน่
อ่าเทลง
บางคนเพิ่นก็บ่ใส่เกลือค่ะพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่ใส่ตลอดค่ะพี่น้อง ใส่เกลือ
อ่ะเทอีก เทครึ่งเลย อ่า
นวดไปเรื่อยๆเว้ยโยม
นวดไปเรื่อยๆ ใส่เบิดเลยบัดนี้ใบเตย น้ำใบเตยใส่เบิดเลย
อ่า เราใส่กะทิต่อค่ะพี่น้อง
เออใส่กะทิอีก
เทเบิดดีบ่เอ่ยโยม
เทเบิดเลย
อ่าเทเบิดเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
อืม
อืมนี่
คนไปเรื่อยๆสุดท้ายใส่บักพร้าวแม่นบ่
เออสุดท้ายใส่บักพร้าว
ใส่บักพร้าวอ่อนพอส่ำหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะบ่ให้แก่แห้งเด้อค่ะ
อ่าใส่บักพร้าวลง
อ่ะ
ใส่เบิดเลยอืม
เลยอาเทลงเลยเนาะ อืม
อืม ข้างเตาให้มันร้อนก่อน
เอาพิมพ์เพิ่นข้างเตาค่ะพี่น้อง แล้วก็นวดแป้งเรียบร้อยแล้วก็สิตัก มาใส่พิมพ์แม่นบ่เอ่ยโยม
แม่นแม่นพิมพ์ก็ต้องทาน้ำมันก่อนอยู่
อืมพิมพ์ก็ทาน้ำมันก่อน
เออทาน้ำมันก่อน
ทาน้ำมันใส่ น้ำมันอยู่ทางนี้เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวสิพาย่างเด้อพี่น้องบัดนี้
ถึงสองนาทีแล้วพี่น้องมาเมืองเด้อค่ะ
อืม อืม อ่าสุกแล้วพี่น้อง
อุ้ยเป็นตาแสบยังเหรอโยม
อืม อ่าเคี้ยวใบเตย
อืมเคี้ยวไปเตย
งามๆ
อ่ะเอาใส่
อ่า อ่า
อืม
โอ้ย
เป็นตาแสบแห้งให้กินได้บ่
ลอง ซิมมึงแซ่บบ่
โอ้ อืมแสบแห้ง
อืม
ไปโยมชิมบ่ อ่ะ
โอ้ย
ชิมชิมก่อนชิมก่อนนะเอาใส่
นะลองลองนี่พี่น้อง
นี่ค่ะพี่น้องตะกร้างออกก็จะเป็นแบบนี้ด้วยค่ะพี่น้องพับเข้าไปค่ะ
นุ่มแป้งนุ่ม
อ่าเคี้ยวใบเตยค่ะพี่น้อง ใส่บักพร้าวอ่อน
แป้งนุ่ม
แซ่บแห้ง อืม เห็ดใหม่ๆสดๆหอนหอนๆค่ะพี่น้อง
อืม
อืมแซ่บ
หอมเนาะ
หอม ขนมรังผึ้งค่ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ อืมทางเฮ็ดทางกินนี่แหละเนาะเดี๋ยวมันจังแซ่บเนาะ
อืมอืม กินจากเต้านี่ล่ะฮ้อนๆอืมแซ่บแล้วล่ะเนาะ
อืม จากเต้าเลยล่ะ อืม อืมขาแผ่น
แป้งนุ่มดีตัวล่ะ
อุ้ยแซ่บแห้ง
หอม
นี่แหละค่ะพี่น้อง ขนมรังผึ้ง สำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องเอื้อยยมกับกุ้งนางกะมาเฮ็ดขนมรังผึ้งค่ะ พี่น้องใส่ใบเตยค่ะ ใบเตยสดๆค่ะ นิ่มๆค่ะ พี่น้อง หวานหวานแล้วถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ เอื้อยยมกับกุ้งนางในช่องสองพี่น้องบ้านเฮาในเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้กะ เอื้อยยมกับกุ้งนางก็ขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า รอเบิ่งคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ